สวัสดีจ้า มื้อนี้อากาศดีเนาะพี่น้อง เหมาะกับการขยายพันธุ์ต้นไม้ เข้ามาในสวนคือเก่าล่ะจ้ะ มาตัดต้นไม้ไปขยายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ มันหลายแล้วพี่น้อง สิได้มีเพาะพันธุ์มันต่อไป พี่น้องเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ มันใหญ่แล้ว มันปีนหลังคาบ้านพี่น้อง ต้องเอาออก หลักการคือการขยายพันธุ์ก็คือตัดเนาะพี่น้องเนาะ ตัดเลยจ้ะ ตัดตรงนี้ ปึ๊บ นี่ พอตัดแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ดึงมันลงมา อึ๊บ งามบ่ล่ะพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง ตัดออกมาได้แล้วก็สิประมาณนี้เนาะ เราก็สิเอาไปขยายพันธุ์ต่อไป เราสิหาเบิ่งต้นใหม่อีกเนาะจ้ะเนาะ เอาวางไว้ก่อนพี่น้อง ตัดแล้วก็วางไว้ก่อนเนาะ บาดนี้ก็สิไปเบิ่งต้นต่อไปเด้อพี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง ถ้าบ่ขยายพันธุ์คือสิบ่ได้ มันรก ปลูกไปนำ เฮ็ดเป็นรายได้เสริมไปเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพเสริมคือสิบ่ได้ดอก เฮ็ดรายได้เสริม คือเพิ่นว่าล่ะ ถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น เราถนัดจั่งซี้ เราก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ได้มาอีกแล้วจ้า หนึ่งต้น งามบ่จ้ะ งามเนาะ เราก็สิเอาไว้ซะก่อนพี่น้อง เอาอีกจักต้นเนาะ กำลังงามเลย ต้นใดเนาะ ต้นนี้ ปีนกำแพงบ้านพี่น้อง ถ้าเราบ่ตัดออกเพิ่นก็สิยาวเนาะ แล้วก็ปีนกำแพงบ้าน เราต้องตัดออก ตัดแล้วเราก็สิได้ประมาณนี้เลยจ้ะ สวยๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ทางก็สิออกยากแหน่เด้อพี่น้อง มันหลายๆ คือต้นไม้เต็มบ้าน ที่ก็บ่หลายดอกจ้ะ แต่ต้นไม้เราเต็ม เต็มเพราะหยัง ทีแรกอะปลูกไว้สวยงามล่ะจ้ะ ปลูกไปปลูกมา มันก็เลยกลายเป็นอาชีพเสริม ให้ลูกพอได้กินขนม พอได้เอาไปขายนำเพิ่น ตลาดนัดก็อยู่แถวบ้านเนาะจ้ะเนาะ อากาศยามมื้อเช้าก็งามงามเด้อพี่น้อง ได้ละสามต้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตัดต้นไม้ไปขยายพันธุ์ งาม พาเลาะเบิ่งเด้อจ้า ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า สวนหลังบ้าน ก็บ่หลายปานใดดอก น้อยๆ สิประมาณนี้เลยพี่น้อง ตัดแต่ตายว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดขายอยู่นี่ก็บ่เบิดดอก เบิ่งดู มีแต่ใบงามๆ พี่น้อง ก้านส้มเด้อจ้ะ ต้นในแฮงงามพี่น้อง ก้านส้ม อึ๊บ ก้านส้มต้นนี้พี่น้อง เบิ่งดู งามบ่จ้ะ ต้นเพิ่นใหญ่แฮงเด้พี่น้อง อันนี้ก็วินสันด่างจ้ะ วินสันด่างเด้อพี่น้อง ปลูกต้นไม้เนาะ รายได้เสริมเพิ่นนะ ก็สิรกๆ แหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ย ทางก็บ่ค่อยสิมีหยังดอกพี่น้อง เอาอีกจักต้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไหนๆ ก็ปลูกแล้วก็ตัดไป จักต้นพี่น้องเอ้ย ไปกันนะ ต้นน้อยๆ จั่งซี้ก็ปลูกดีเด้อพี่น้อง ปลูกง่าย ต้นใหญ่มันนานฟื้น ถ้าต้นน้อยๆ เพิ่นก็สิฟื้นง่ายแหน่จักหน่อย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ ก็พามาย่างเลาะฮั้วเลาะสวนเล่นเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า